สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการเพื่อประชาชนช่วงพูดตรงประเด็นนะคะกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราจะมาติดตามความคืบหน้านะคะในส่วนของพี่น้องประชาชนค่ะที่เป็นผู้ประกันตนนะคะเพราะว่าเราได้นำเสนอแล้วนะคะว่าตอนนี้ทางสำนักงานประกันสังคมนะคะได้มีการจัดให้มีการเลือกตั้งนะคะในส่วนของคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดประกันสังคมซึ่งประกอบด้วยนะตัวแทนฝั่งนายจ้างแล้วก็ตัวแทนนะคะฝั่งผู้ประกันตนแล้วก็รวมถึงตัวแทนภาครัฐแต่ว่าที่ต้องเลือกตั้งกันก็จะเป็นในส่วนของตัวแทนฝั่งนายจ้างแล้วก็ผู้ประกันตนซึ่งเรื่องนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากท่านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมค่ะท่านบุญสงค์ ทัพชัยยุทธให้เกียรติสนทนากันค่ะสวัสดีค่ะท่านเลขาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอรมาครับ
ค่ะเราติดตามเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องนะฮะตอนนี้การเตรียมความพร้อมนะฮะในการเลือกตั้งวันที่
ครับ
ยี่สิบสี่ ธันวาคมใช่ไหมฮะท่าน
ใช่ครับ
เราเตรียมความพร้อมเป็นยังไงบ้างคะ
อยากจะเรียนคุณ ONUMA นะครับว่าตอนนี้สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานของเรา มีความพร้อมล้านเปอร์เซ็นต์ที่จะรองรับการเลือกตั้ง ที่ผู้ประกันตนและก็ตัวแทนนายจ้างจะไปใช้สิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ประการแรกก็คือเรามีที่เลือกตั้งทั่วประเทศ เก้าร้อยสามสิบสี่ แห่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หน้าที่เลือกตั้งหรือหน้าหน่วยเลือกตั้งจุดเลือกตั้งทั้งหลายใน เก้าร้อยสามสิบสี่ แห่ง มีบอร์ดติดรายชื่อ นายจ้างหรือผู้ประกันตนที่ลงสมัครนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นขั้นตอนและก็กระบวนการเหล่านี้ทางสำนักงานประกันสังคมได้เตรียมพร้อมเรียบร้อยครับเพราะนั้นพร้อมที่จะรองรับการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของผู้ประกันตนและก็นายจ้างครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะในส่วนของจุดเลือกตั้งทั้งสามร้อยเก้า เก้าร้อยสามสิบสี่แห่งนะฮะแต่ละแห่งนี้รองรับผู้ที่ไปใช้สิทธิ์ประมาณกี่ท่านด้วยกันคะ
ประมาณเก้าร้อยท่านครับ
เก้าร้อยท่านนะฮะกับเจ้าหน้าที่นี่เรามีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ครับ จุดละเก้า มีกรรมการประจำที่เลือกตั้งจุดละเก้าคน
จุดละเก้าคน
นะครับเพราะฉะนั้นในใน ในจุดเลือกตั้งหรือที่เลือกตั้งแต่ละที่ มีภารกิจที่กรรมการการเลือกตั้งจะปฏิบัติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นว่าเมื่อวันที่ สิบสอง สิบสาม ทางสำนักงานประกันสังคมได้ นำวิทยากรแล้วก็ได้นำผู้ที่จะไปกำกับบริหารจัดการที่เลือกตั้งทั่วประเทศมาประชุมที่โรงแรมในกทมนะครับ
ค่ะ
ได้รับทราบวิธีการกระบวนการทั้งหมดได้รับทราบเรียบร้อยแล้วครับ
เข้าใจแนวทางปฏิบัติตรงกัน
ใช่ครับ
นะคะแล้วในการที่จัดการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะในส่วนของส่วนกลางเนี่ยนะฮะจะต้องมีการเข้าไปตรวจสอบความถูกต้องโปร่งใสประกอบควบคู่กับแต่ละหน่วยด้วยไหมฮะท่าน
กลับเรียนอย่างนี้ครับการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสำนักงานประกันสังคมที่ตั้งมา
ค่ะ
สามสิบสาม ปี การตรวจสอบความโปร่งใสหรือไม่นั้นผมเรียนยืนยันว่ากระบวนการในการ
ค่ะ
เลือกตั้งทั้งหมดทุกที่เลือกตั้งทุกสถานที่ทุกทุกหน่วยเลือกตั้ง สำนักงานประกันสังคมทำด้วยความโปร่งใสอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ทุกชั่วโมงทางที่เลือกตั้งแต่ละที่ เก้าร้อยสามสิบสี่ แห่ง จะ report มาที่ศูนย์อำนวยการเลือกตั้งของสำนักงานประกันสังคม ซึ่งอยู่ตั้งอยู่ที่อาคาร อาคารวิทูลแสงสิงแก้วด้านหน้าตรงนี้นะครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าเกาะติดสถานการณ์กันได้ตลอดทั้งวันนะคะ
ครับ
อย่างในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่เป็นกำหนดวันเลือกตั้งนะฮะ อยากให้ท่านบุญสงค์ได้แนะนำพี่น้องประชาชนว่าในส่วนของผู้มีสิทธิ์นะฮะที่ลงทะเบียนไว้เขาต้องทำอะไรยังไงบ้างคะขั้นตอนยุ่งยากไหมฮะท่านบุญสงค์
ขั้นตอนง่ายๆครับ ขั้นตอนแรกก็คือว่าเมื่อถึงเวลาใช้สิทธิ์คือ แปดโมงเช้าถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.ในช่วงนี้นะครับ ผู้ มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือผู้ที่ลงทะเบียนไว้แปดแสนห้าหมื่น
ค่ะ
กว่าคน แล้วก็นายจ้าง สามพัน กว่าคนเนี่ยสามารถ เดิน เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต้องด้วยตัวเอง
ต้องไปด้วยตัวเองอืมค่ะ
นำบัตรประชาชนไป
ค่ะ
เพื่อที่จะแสดงตนว่าตัวเองเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งจะมีชื่อปรากฏอยู่ที่บอร์ดแล้วก็มีหมายเลขของผู้สมัครแต่ละคนนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่หน้าบอร์ดอยู่แล้ว
อืม
ก่อนที่ท่านจะเข้าไปรับบัตร
ค่ะ
ท่านก็ไปเช็คชื่อว่าท่านมีชื่ออยู่ตรงนั้นไหม
อือฮึ
เสร็จแล้วท่านก็ดูว่าท่านควรจะเลือกตั้งใคร แล้วก็จะ เขียนหมายเลขให้ใครในเจ็ดหมายเลขนะครับ
ให้จำหมายเลขไว้ก่อนเลยใช่ไหมคะอ่า
ให้จำจำไว้แล้วก็เดินเข้าไปในคูหา
ค่ะ
ไปที่เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งนั้นๆ หรือที่เลือกตั้งนั้นๆเพื่อที่จะรับบัตรโดยยื่นบัตรประชายื่นบัตรประชาชนให้เขา
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะตรวจสอบถ้ามีคุณสมบัติท่านก็รับบัตรนะครับ
อืม
ถ้าเป็นนายจ้างก็รับบัตรเลือกตั้งนายจ้าง
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้ประกันตนก็รับบัตรเลือกตั้งผู้ประกันตน และเดินเข้าไปในคูหาหรือ
ค่ะ
หีบเลือกตั้งที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ
ค่ะเหมือนตอนเลือกตั้งใหญ่
เมื่อเลือกตั้งใหญ่เข้าไปก็ไปเขียนหมายเลข
ค่ะ ที่ชอบเลยนะคะ
หมายเลขที่ชอบเจ็ดหมายเลขนะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็พับบัตรแล้วก็มาหยอดในหีบแล้วก็เดินออกแค่นั้นแหละครับ
โอ้นี่คือขั้นตอนนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ และในกรณีถ้าหากว่ากาไม่ครบนับเป็นบัตรเสียไหมคะท่านสมมุติว่าเขาให้เลือกเจ็ดหมายเลขใช่ไหมคะถ้าเราแบบ เอาหกได้ไหมทำนองนี้นะหรือว่าอย่างไรคะขออนุญาตถามเป็นความรู้
โดยปกติ
ค่ะ
ถึงแม้ว่ากาไม่ครบ
เรานับคะแนนให้ไหมคะ
สมมติว่าสามารถเลือกได้เจ็ดหมายเลขแล้วกาแค่สองหมายเลขหรือเลือกแค่สองหมายเลข
ค่ะ
ไม่ถือว่าเป็นบัตรเสียเป็นบัตรดีแต่ถ้ากาเกินถือว่าเป็นบัตรเสียแต่ผมอยากเรียนยืนยันว่าอยากให้เลือกทั้งเจ็ดหมายเลขนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เป็นฟันหลอหรือช่องว่างนะครับ
อ่า เป็นบัตรเสีย อ่า ค่ะ ค่ะ
มันจะได้ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ภาพรวมของประเทศนะครับ
อืมค่ะบางท่านอาจจะบอกว่าแหมเจ็ดหมายเลขคุณอนุมานเรื่องเล็กจำมากกว่านั้นก็จำมาแล้ว <laughs> ก็สุดแท้แต่นะแต่ทั้งนี้อยากให้ท่านบุญส่งได้ย้ำมาค่ะว่าเอ๊ะคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งลงทะเบียนไว้แล้วนะฮะทำไมถึงต้องออกมาใช้สิทธิ์ให้ครบคะเพราะว่าในส่วนของคณะกรรมการประกันสังคมเนี่ยมีบทบาทสำคัญขนาดไหนกับผู้ประกันตนอย่างเราๆท่านๆทั้งนายจ้างด้วยคะ
ผมอยากกราบเรียนคุณอนุมาอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
ผู้ประกันตนหรือตัวแทนของผู้ประกันตน ซึ่งจะเป็นผู้แทนของพวกเราทุกคนเข้าไปนั่งในบอร์ด ประกันสังคมหรือในคณะกรรมการประกันสังคมในฝ่าย นายจ้างเจ็ดท่านและก็ฝ่ายผู้ประกันตนเจ็ดท่านเนี่ย
ค่ะ
เป็นผู้มีบทบาทในส่วนไหนบ้างอยากเรียนว่าท่านเป็นผู้มีบทบาทในการกำกับกำหนดนโยบายขององค์กรที่ชื่อว่าประกันสังคม กำหนดทิศทางการบริหารจัดการกองทุนประกันสังคมกำหนด หรือมีข้อแนะนำในการเสนอเพื่อให้ท่านรัฐมนตรีได้โปรดพิจารณาในเรื่องเชิงนโยบายแล้วก็กำหนดเรื่องสิทธิประโยชน์พิจารณาสิทธิประโยชน์แล้วก็ดูแลเงินกองทุนของสำนักงานประกันสังคมเพราะฉะนั้นผมถือว่าการเลือกผู้แทนของฝ่ายนายจ้างและก็ผู้แทนของฝ่ายผู้ประกันตนเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดที่จะเป็นผู้แทนของพวกเราทุกคนเข้าไปนั่งพิจารณาดูแลสิทธิประโยชน์และก็บริหารการเงินของสำนักงานประกันสังคมให้มีความเจริญก้าวหน้านะครับ
ค่ะตรงนี้ก็คือเพื่อประโยชน์ของผู้ประกันตนและก็นายจ้างด้วยนะฮะท้ายสุดตรงนี้นะท่านบุญสงค์อยากจะฝากทิ้งท้ายเชิญชวนอย่างไรเชิญเลยค่ะท่าน
ก็อยากจะ กราบเรียนพี่น้องผู้ประกันตนทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องนายจ้างหรือเจ้าของสถานประกอบการ ในกรณีที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้แล้วเพื่อที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับผมในฐานะผู้ดำเนินการเลือกตั้ง แล้วก็ผู้ขับเคลื่อนในเรื่องนี้ก็ขอความกรุณาจากท่าน ได้โปรด ไปใช้สิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดโมงถึงเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.ครับเพราะนั่นคือการไปใช้สิทธิ์เพื่อแสดงพลังหรือแสดง คุณภาพหรือแสดงความสามารถรวมทั้งแสดงถึงความต้องการของท่านเพื่อเลือกผู้แทนเข้าไปนั่งเป็นตัวแทนของท่านในบอร์ดประกันสังคมครับ
ค่ะจากนั้นเชิญชวนทุกๆท่านอย่าลืมนะคะ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ แปดโมงเช้าถึงบ่าย สี่โมง ใครลงทะเบียนเลือกตั้งนะคะ ตัวแทนทั้งนายจ้างแล้วก็ผู้ประกันตนต้องออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านบุญส่งทัพชัยยุทธอย่างยิ่งค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เรากลับมาติดตามรายการเพื่อประชาชนได้ใหม่นะคะ โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ